ขอเสียงกับพีพี เสร็จแล้วเชิญน้องพีพีกล่าว speech สักเล็กน้อยนะครับ ขอเสียงครั้งหนึ่งให้กับน้องพีพีด้วย
สวัสดีครับ ครับผมก็ก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณLINE Melody นะครับสำหรับรางวัลBest Male Artist of the Year นะครับผมแล้วก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้มีโอกาสมาเจอทุกคนตรงนี้นะครับผมขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะครับที่ช่วย support งานเพลงของพี่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานนะครับ ppkrit Entertainment มากๆนะครับผมที่ตั้งใจทำงานกันอย่างหนักนะครับผมก็หวังว่าปีนี้จะมีอะไรสนุกๆให้ทุกคนได้ติดตามกันอีกเยอะครับ ขอบคุณครับ
ยินดีกับพีพีด้วยครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ ยินดีด้วยครับ
เรียกว่ารางวัลนี้นะครับการันตีได้ถึงพลังความรักจากชาว Lovely
จริง ๆ นะครับ ก็นอกจากการันตีความรักจากแฟนคลับแล้วก็ต้องบอกว่าเพลง ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับบิวกิ้น ขอเสียงปรบมือให้กับ billkin ด้วยครับ ยินดีนะครับ นี่เป็นปีที่ 2 แล้วด้วย เชิญครับ billkin ครับ กล่าวอะไรสักเล็กน้อย
ครับ ก็ดีใจมากๆเลยนะครับผมที่มีโอกาสได้รับรางวัล Melody of the Year นะครับเป็นปีที่2แล้วนะปีแล้วก็ กูเดี๋ยวหาว่าขิง <laughs> ก็ดีใจนะจริงๆแล้วก็เป็นรางวัลที่ มันเป็นรางวัลที่ทำให้เราได้รู้สึกว่าเราได้รับการให้คุณค่าจากการทำงานจากตัวตนแล้วก็สิ่งที่เราอยากจะนำเสนอไปนะครับผมขอบคุณทุกๆคนที่ support เพลงนี้แล้วก็ทำให้Mr. Everything นะครับผมได้เป็น Melody of the Year ปีนี้รวมถึง ชอบตัวเองของปีที่แล้วด้วยนะครับขอบคุณพี่แทนลิปตานะครับเมื่อกี้เพิ่งจะขึ้นมาโชว์ขอบคุณทีมงาน Billkin Entertainment ทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่สุดครับผม
ยินดีกับ billkin นะครับ ขอเสียงกรี๊ดให้กับ billkin ขอบคุณครับ รางวัล Melody of the Year จาก Line Melody ติดกัน 2 ปี